สวัสดีด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่ในการ <coughs> TDN นะครับ อือหือ วันนี้เราจะมาเปิดของดีนะครับ มีโปรโมชั่นนะครับที่เติมแล้วจะได้ของนะครับ ก็คือได้ ได้เลยวะ <laughs> เข้าไปดูเลยดีกว่านะครับ เข้าไปในไอเทมนะครับ กระตุกนิดๆนะไม่ครับ นี่ครับ สุ่มนักเตะเบสสามสิบคละบีนะครับ บวกสองถึงบวกห้านะ แล้วก็มันก็ให้มา คัดหนึ่งล้านหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ อี พี นักเตะแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับหนึ่งใบ เท่านี้นะครับ มาเปิดกันแล้ว เราจะต้องใช้ พลังจิตนะครับ แล้วก็ต้องคาถาไว้นะครับ มาครับ มาครับ นับ วัน เดือนปี ไปครับ โอ้ย มันคืออะไร มันคืออะไร ห้าสิบ โอ้ยสมอง ก็คลิปนี้แบบ จบไปแบบสั้นๆนะครับก็ นับบายครับ